คืนนั้นฝนตกหนักมาก เสียงฟ้าร้องคำรามไม่หยุด ฉันกำลังขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ถนนมืดสนิท มองอะไรไม่ค่อยเห็นนัก จู่ๆ ไฟหน้ารถก็หรี่ลงอย่างน่าใจหาย ฉันรีบประคองพวงมาลัย มองไปข้างหน้าด้วยความหวังว่าจะเห็นบ้านสักหลัง แต่สิ่งที่เห็นกลับไม่ใช่ ฉันเห็นเงาสะท้อนในกระจกข้าง แต่พอเหลียวไปมองกลับไม่มีใคร ตอนแรกฉันคิดว่าคงตาฝาดเพราะเหนื่อย แต่แล้วเงาประหลาดนั่นก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดกว่าเดิม มันไม่ใช่เงาของคนที่เราเคยเห็นทั่วไป รูปร่างของมันบิดเบี้ยวผิดส่วน แขนขายาวเหยียดจนผิดธรรมชาติ ผิวหนังของมันซีดเผือดจนเกือบเป็นสีขาว ดวงตาของมันกลมโตสีดำสนิทเหมือนไม่มีม่านตา ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิต หัวใจของฉันเต้นระรัวจนแทบจะทะลุออกมานอกอก มือไม้สั่นไปหมด ฉันพยายามเร่งความเร็ว แต่รถก็เหมือนจะติดหล่ม น้ำฝนที่สาดเข้ามาทำให้ทัศนวิสัยยิ่งแย่ลง ฉันเหลือบมองกระจกข้างอีกครั้ง เงานั่นยังตามมาติดๆ คราวนี้มันเอื้อมมือมาที่กระจก ราวกับจะคว้าอะไรบางอย่าง วินาทีนั้นความกลัวสุดขีดเข้าครอบงำ ฉันหลับตาปี ก้มหน้าลง กัดริมฝีปากตัวเองนั่น พอจะรวบรวมสติเปิดตาขึ้นมาอีกครั้ง เงาประหลาดนั่นก็หายไปแล้ว ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นอีกเลย ฉันขับรถต่อไปจนถึงบ้านด้วยความหวาดผวา ตลอดทั้งคืน ฉันนอนไม่หลับ คิดถึงภาพเงาที่เห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันไม่รู้ว่ามันคืออะไร มาจากไหน แต่ประสบการณ์ครั้งนั้นได้เปลี่ยนฉันไปตลอดกาล ทุกครั้งที่ขับรถตอนกลางคืน ฉันจะมองกระจกข้างด้วยความรู้สึกหวาดระแวง ราวกับว่าเงาที่ไม่เคยเห็นนั้นอาจจะปรากฏตัวขึ้นมาอีกเมื่อไหร่ก็ได้